สวัสดีค่ะไลออนรุ่งทิพย์สองพาย ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าพระสิงห์ให้ดำรงตำแหน่งประธาน Lion Day ประจำปี 2567 ถึง 2568 และได้แต่งตั้งให้ไลออนพิทยาจับสอนทิพย์หรือพี่ก้อยเป็นเลขา ไลออนศรีนวลเสริมสุขสกุลชัยเป็นเหรัญญิกเรียนเชิญสมาชิกไลออนผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านมวลสมาชิกไลออนของภาค 310D ทุกท่าน เชิญร่วมงาน Lion Day ปีนี้ รายละเอียดทางเลขาของ Lion Day ปีนี้จะชี้แจงให้ทุกท่านทราบ กราบขอบพระคุณมวลสมาชิกทุกท่าน ไว้ณโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันไลออนณัตยาจับสนทิพย์วันนี้อยากจะมาเชิญชวนท่านนายกของทุกสโมสรค่ะ จะมีการพูดคุยกันเรื่องการจัดงาน Lion Day นะคะ ปีนี้ผู้ว่าการภาคได้มอบหมายให้กับไลออนดร.รุ่งทิพย์สองพราย เป็นประธานจัดงานวัน Lion Day นะคะ ดิฉันเองดูแลเรื่องการประสานงานของสถานที่นะคะ การที่เราจะจัด Lion Day ปีนี้ค่ะ จะใช้พื้นที่ที่วิทยาลัยการจัดการเพชรเกษม ตั้งอยู่ที่เพชรเกษม 81 นะคะ เราได้มีการประชุมกันไปครั้งที่ 1 ก็จะมีท่านผู้ว่าการภาค อดีตประธานสภาท่านมงคลธนปิยานนท์และท่านผู้ว่าอดีตผ่านพ้นนะคะ หลายๆท่าน รวมถึงเพื่อนสมาชิก และประธานภูมิภาคประธานเขต หลายท่านค่ะที่ได้เข้าไปพูดคุยกันแล้วนะคะ ก็จะมีการนัดหมายในคราวต่อไปค่ะ คราวต่อไปของเราจะมีการนัดหมายในวันที่ 14 สิงหา 67 เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา สถานที่ที่เราจะประชุมกันก็คือวิทยาลัย การจัดการเพชรเกษมนะคะ เรื่องที่เราจะพูดคุยกันก็จะเป็นเรื่องกิจกรรมทั้ง 8 ด้านค่ะ จะมีให้เราเลือกทำแล้วก็สนับสนุนกันนะคะ ขณะนี้ที่เราวางแนวทางไว้แล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องการตรวจวัดสายตาค่ะ ตรวจวัดสายตาจะแบ่งออกเป็นหลายจำพวก เช่น ตรวจวัดสายตาเพื่อจะได้รับแว่นสายตายาวนะคะ และมีการตรวจวัดสายตาเพื่อจะนำไปสู่การรักษาต่อ คือต้อกระจกนั่นเองนะคะ โดยท่านพี่ไลออนสุดาศรีค่ะนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะมีเรื่องบริจาคโลหิต อีกทั้งมีการแจกอาหารกลางวัน ถุงยังชีพ รถวีลแชร์นี้การดำเนินการจะไปได้อย่างไรนะคะ และอยากให้ ทุกๆสโมสรได้มีส่วนร่วมเพราะนี่คือกิจกรรมของเราเป็นกิจกรรมสากลนะคะ ไลออนทั่วโลกก็จะทำกิจกรรมด้วยกัน เราก็คือหนึ่งในนั้นนะคะ ก็อยากเรียนเชิญท่านนายกทุกท่าน มาพบกันแล้วก็ฟังรายละเอียดเพื่อวางแนวทางการจัดการว่าจะสนับสนุนอะไรหรืออาจจะมีแนวความคิดในการทำอะไรบ้างนะคะ เพื่อจะนำไปสู่การบริการที่พวกเรายินดีที่จะมาเป็นไลออนกันอยู่แล้วนะคะ รวมพลังกันในครั้งนี้นะคะเรียนเชิญนะคะทุกท่านเลยค่ะ พบกันนะคะ ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลย ในวันที่ 14 สิงหาคม 2567 นะคะ พบกันที่วิทยาลัยการจัดการเพชรเกษมค่ะ ขอบคุณค่ะ